ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Archii Channel และคลิปนี้ค่ะ พี่ชีจะมาสอนทุกคนนะคะ วิธีการลบสิว ลบฝ้า ลบกระ ลบไฝอะไรต่างๆนะคะ ที่อยู่บนเรือนร่างของเรานะคะ เวลาที่เราถ่ายรูปออกมาเนี่ย เวลามันมีไฝตรงนี้ มีสิวโผล่ขึ้นมาตรงนี้ คือเราไม่ได้ตั้งใจให้มันมีสิวขึ้นถูกไหม แต่เวลาเราไปเที่ยวเนี่ย พอสิวขึ้นปุ๊บเนี่ย เราก็แบบรู้สึกเซ็งถูกปะแต่เราสามารถจบได้หลังกล้องนะคะ ใช้มือถือเครื่องเดียวนะคะ สามารถลบสิวได้ ลบไฝได้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาทำให้ดูสองรูปด้วยกันนะคะ ก็คือเป็นรูปไฝที่ตูดพี่ชีนะคะ <laughs> แล้วอีกรูปหนึ่งก็จะเป็นรูปสิวนะ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูค่ะทุกคน มันง่ายมากๆเลย เตรียมมือถือของทุกคนขึ้นมานะคะอ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันค่ะเทคนิคของการลบรูปแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าการ retouch นั่นเองค่ะ วิธีทำนะคะก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ชีจะเอาตัวอย่างรูปของพี่ชีขึ้นมาให้ดูนะคะ เป็นรูปนี้นะ น้องๆจะเห็นว่าเนี่ยในรูปนี้นะคะ ก็พี่ชีจริงๆแล้วอ่ะที่ตูดนะคะ มีไฝอ่ะแบบเม็ดเบ้อเร่อเลยคือใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครอ่ะซูมดูนะ คือแบบขยายรูปแล้วนะ มันจะเห็นว่ามันมีขนด้วยนะ เฮ้ยแบบเรามาบอกทำไมก็ไม่รู้ อ่ะแล้วเวลาที่เราถ่ายรูปอะไรออกมาแบบนี้นะคะ จริงๆภาพองค์ประกอบโดยรวมมาสวยมากๆเลยถูกไหมอ่ะแล้วเราอ่ะอยากจะลบไฝที่ตูดออกนะคะ แล้วเราจะทำยังไงได้บ้าง เราจะใช้มือถือเราเนี่ยค่ะทำไม่ต้องไปเปิดในคอมเปิด Photoshop นะคะ เดี๋ยวชี้จะมาบอกนะคะว่าเราจะต้องทำยังไงกันบ้าง โอเค ก่อนอื่นนะคะน้องๆทุกคนไปโหลดแอปนี้เลยค่ะแอปตัวนี้นะคะชื่อว่า ps express นะคะ หรือว่ามันก็คือ Photoshop ที่ใช้ในมือถือนั่นเอง แต่ไม่ต้องกลัวนะคะว่ามันจะใช้ยาก มันใช้ไม่ยากเลยค่ะ โอเคทุกคนนะคะเข้าไปดาวน์โหลดใน Apple Store นะคะ เข้าไปใน Apple Store นะคะ แล้วก็ search หาคำว่า ps express นะคะ พอ search มาปุ๊บทุกคนจะเห็นในตัว พี เอส ตรงนี้นะคะ สีออกน้ำเงินเข้มๆดำๆตัวนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเปิดมาเลยค่ะ Open นะคะ เราก็จะเจอหน้าตาก่อนหน้านั้นเขาอาจจะถามว่าให้เราเป็นแบบว่าซื้อนะคะ แต่เราไม่จำเป็นต้องซื้อนะ เราใช้ฟรีได้ และไม่ต้องไปกดไอตัว start free trial อะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องไปกดเลย ไอตัวที่มันเขียนว่า start free trial ก็คืออ่ามันเป็นตัว Express แบบ Premium นะคะ ตัวที่เราจะใช้ก็คือเป็นตัวธรรมดา ซึ่งมันฟรีอยู่แล้วนะ ถ้าเราไปเผลอกดตรงนั้นนะ คือเขาจะให้เราอ่ะฟรีสามวัน แล้วก็หลังจากนั้นเขาจะเก็บตังค์เราค่ะ แต่ถ้าเราอ่ะไม่อยากจ่ายตังค์อะไรเลย เราใช้ตัวฟรีอ่ะไม่ต้องไปกดอะไรใด ๆ เลยนะคะ ให้มันขึ้นหน้าจอแบบนี้นะทุกคน หลังจากนั้นนะคะเราจะมาเริ่ม retouch ภาพกันค่ะ โดยที่เราต้องไปกด edit ก่อนนะคะ กด edit ปุ๊บนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปเลือกรูปที่เราอ่ะอยากจะลบไฝ ลบขี้แมงวันหรือว่าลบรอยกระของเรานะคะ ออกมาก่อน ได้รูปออกมาแล้วนะคะ ก็คือรูปนี้นั่นเอง เขาก็บอกว่าสามารถใช้มือสองมือขยายได้นะคะ เราก็เอามือสองมือของเราขยายไปตรงที่ตูดของเรานะคะ หรือใครมีไฝตรงใบหน้านะคะ ตรงขี้แมงวันหรือว่าตรงไหนก็ตาม แล้วเวลาที่เราอ่ะต้องถ่ายรูปส่งให้กับเอเจนซี่หรือว่าเราอยากจะส่งงานนะคะ เป็นภาพถ่ายอะไรเงี้ยลงใน ไอ จี ของเราอ่ะ อยากให้หน้าเราเกลี้ยงหรือว่าไม่มีไฝอะไรอย่างงี้นะคะ ก็มาลบตรงนี้ได้ง่ายมากๆเลย วิธีทำนะคะทุกคนให้เลื่อนแถบด้านล่างนะคะ ไปทางซ้ายค่ะ search หาคำว่า heal ค่ะ H E A L heal ตัวนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ มันก็จะมีโผล่เป็นวงกลมออกมาเมื่อกี้นะคะ ซึ่งขนาดของไฝของสิวของอะไรของเรานะคะ เราก็เลือกขนาดวงกลมให้มันเล็กลงขนาดเท่านั้นนะคะ นี่พี่ชี่จะเอาเล็กขนาดระดับสิบนะ แล้วก็เราก็ไปแตะที่ไฝของเราหรือว่าสิวของเราตรงนั้นนะคะ แตะไปเลยหนึ่งปึก หายไปแล้วทุกคน มันเลิศมากนี่ แต่แบบจริงๆอยากจะโชว์ว่าเอ้ยเราลบสิวก็ลบได้นะ แต่บังเอิญว่าพี่เชียร์ไม่มีสิว อ่ะเดี๋ยวลบไฝให้ดูก่อนละกัน เสร็จแล้วทำยังไงต่อนะคะ สมมุติว่าอ่ารูปนี้มันโอเคแล้ว แต่ถ้าอยากให้มันสวยขึ้นจะบอกวิธีการใส่เอฟเฟกต์ให้ ไปกดที่ look ค่ะ หลังจากนั้นพี่ชีชอบใช้ตัวนี้ค่ะ แล้วก็พี่ชีชอบใช้ตัวนี้ค่ะ Charm นะคะ C H A R M Charm นะคะ กดไปเลย ตัวนี้ค่ะ Charm เบอร์หนึ่งนะคะ นี่ โอ้โห สวยมากเลยอ่ะ อย่างกับแบบกล้องโปรเนี่ย อ่ะ สมมติว่าชอบรูปนี้แล้วนะคะ ไม่มีไฝแล้วด้วย จะกด save ออกมานะคะ Export กดรูปลูกศรหัวขึ้นตรงกล่องสี่เหลี่ยมขวามือบนเนี่ยค่ะ กดออกมาเลย หลังจากนั้นกดคำว่า save ค่ะ กดดีๆนะคะคำว่า save นะ S A V E กดไปเลย แค่นี้นะคะ รูปนี้ก็จะไปอยู่ในเครื่องเราแล้วค่ะ เดี๋ยวเราลองมาทำสำหรับคนที่หน้าเป็นสิวนะคะ ว่ามันจะลบรอยสิวได้ไหม เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะ ไปเปิดรูปมาค่ะ เอารูปนี้ค่ะ เป็นรูปใครก็ไม่รู้นะคะ ดีนะเขาเบลอตาไปแล้วนะคะ <laughs> เป็นรูปที่หามาจาก Google นะ เดี๋ยวจะลองลบสิวเม็ดนี้ดูนะ ไปที่เดิมค่ะ กด Heal ค่ะ หลังจากนั้นขนาดของสิว อ่า มันใหญ่นิดนึง แล้วก็เอาวงใหญ่หน่อย เพราะว่ารูปนี้มันมีขนาดน่าจะแบบไฟล์เล็กนะคะ แต่ที่สิวเลย จึงหนึ่ง สิวหายไปแล้ว ลองดูนะคะ หลายๆจุดนี่ สุดยอดมาก นี่ค่ะ รีทัชไปเลย สิว มันก็ได้ในระดับหนึ่งนะคะทุกคน ก็อ่ามัน อาจจะเราอาจจะไม่ได้มีสิวเยอะขนาดนี้ก็ได้ อาจจะเป็นแบบว่าบางทีจู่ๆสิวก็ขึ้นมาหนึ่งเม็ดสองเม็ดอะไรเงี้ยหรือสิวเห่อะเพราะว่าแพ้แมสอะไรเงี้ยเราก็มา retouch ได้ มันก็เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้เป็นสิวตลอดเวลานะคะ นี่ ถ้าเกิดว่าเราอะทำผิดมันแบบดูเลอะเทอะเกินไปเราก็กด undo ตรงนี้นะคะ ลูกศรตัวนี้ มันก็จะเป็นอ่าเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ ใช้ได้เหมือนกัน โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ชอบกันไหม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามให้พี่ชีด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ พี่ชีจะมาสอนเทคนิคดีๆในการใช้แอปต่างๆนะคะ ในช่องนี้ค่ะ ช่อง Archii นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บาย